โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับเจ้า คันนี้นะ คันนี้เออ เป็นรถที่ผมซื้อมือสองมาก็คือโครงเนาะ แล้วก็ชุดไฟซื้อใส่เอง ล้อ ซื้อมาใส่นะครับ แล้วก็บอดี้ ก็หาซื้อเพิ่งซื้อมาใส่นะครับ นี่ครับ แปะสติกเกอร์ก็แบบนี้เลยเพิ่งแปะเสร็จสดๆร้อนๆเมื่อคืน อยากจะเล่นแล้ว อยากได้มา ล้อก็มาส่งเมื่อวาน บอดี้ก็มาส่งเมื่อวานนะครับ ผมก็รีบประกอบเลย ลืมถ่ายให้ดูเลยนะ ก็จะได้เป็นอย่างนี้ ชุดไฟมีเอ่อเรามีอยู่แล้วนะ ชุดไฟคันนี้กันน้ำไม่ต้องกลัวน้ำเลย นะครับ มาลองเล่นกันดีกว่า เอ่อ โช้คก็เซ็ตน้ำมันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็โซโวก็เออตรงไว้ โช้คเซ็ตน้ำมันแล้ว นี่ขับช้าให้ดูนะครับ รถก็จะประมาณนี้ต้องไปลุยทรายนะจริงๆ ยังไม่ได้ทำแรงมากนะครับคันนี้ นี่ให้ดูให้ดูความนิ่งโอ้ ของโช้คนะครับ นี่เบรกเร็ว โอเคเบรกอยู่ดี โอ้รถนิ่งใช้ได้ คือคืนนี้ คันนี้ผมซื้อโครงเปล่ามาเป็นมือสองนะครับ ของ เอช เอส พี ก็ได้มาแบบ อืม ก็เยินเยินหน่อยอะนะ สภาพก็ประมาณกลางๆครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โช้คก็ ผมเซ็ตน้ำมันใหม่แล้ว เท่าที่เจอก็คือ โช้คคู่คู่หลังนะเป็นของแท้ครับ แต่โช้คคู่หน้าเป็นของเทียม แล้วก็โอลิงโช้คก็เสียหมด คู่หน้านะเสียเลยนะครับ ผมก็มาทำการเปลี่ยนโอลิงใหม่ แล้วก็เซ็ตน้ำมันใหม่ละ แล้วก็เอาโช้คแท้ไปไว้ข้างหน้านะครับ เพราะมันมันนุ่มกว่า เนาะ ก็วิ่งโคตรดีเลย แต่ไม่ได้เซ็ตไว้แรงนะครับคันนี้ มอเตอร์น่าจะประมาณ สามพัน เค วี นะครับ แล้วกับเฟืองเฟืองจี๊ดๆนะครับ เฟืองมอเตอร์จี๊ดๆก็เลยจะจะเล่น torque ได้รอบต้นนะ ได้รอบต้นมากกว่า รอบปลายก็จะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เฮ้ยช่วงล่างโคตรค่อนข้างจะดีนะ เฮ้ยเสียงรถมาหลบรถก่อน เสียงมา เสียงรถมา โอเคหลบรถกันครับ อืม เห็นไหมฮะ ได้ยินเสียงรถก็ไม่ทันเห็นรถ ก็กดสุดยังท้ายออกหน่อยๆนะ ขนาดว่าโช้คหลังแข็งแล้วนะเนี่ย โอ้ คือ มันต้องลงทางฝุ่นถึงจะมันนะ คือเป็นรถที่ต้องใช้เล่นกับทางฝุ่นนะ นี่ฮะเสร็จแล้ว นี่อย่างเงี้ย เอาเฮ้ย มีปัญหาแล้วครับ อ๋อสัญญาณไม่ถึงนะ <laughs> ลืมตั้งเสา พอดีเสามันหักนะเสามันหัก ลืมตั้งเสาสัญญาณไม่ถึง หรือต้องพิจารณาเปลี่ยนรีโมทใหม่ ก็ไม่นะคงไม่ เล่นระยะนี้แหละมอง เล่นระยะสายตามองเห็นนะ อืมโช้คหลังแข็งไปหน่อย เดี๋ยวต้องปรับโช้คหลังให้อ่อนกว่านี้ อืม อุ้ยเกือบเข้าขา เกือบไปแล้วเกือบขาขาด เฮ้ยค่อนข้างดีนะฮะ เสียงรถมาเยอะ อืม อ๋อ โอ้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 ยแม็กโดนกระแทกเลย เดี๋ยวดูซิแม็กเป็นรอยไหมนั่น ไม่เป็นไม่เป็นครับโดนยาง ดีไป สนุกดีครับคันนี้เล่นสนุกดี ไม่ได้แรงจน ขับไม่ได้นะครับ อันนี้ กำลังมัน เอาใหม่เอาใหม่ลอง ลงถนนหน่อย ตรงเนาะ เอาทางไหนดี อย่างนี้นั่น ที่สว่างสว่าง เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนวิ่งกลับจะกดสุดนะลองดู คลื่นไม่ค่อยถึง <laughs> ขึ้นไปได้แค่นั้นเองเหรอ receiver เป็นอะไรด้วย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เข้าป่าฮะ นี่ โอ้โหเบรก คันนี้เล่นสนุกว่ะ เฮ้ยทั้งทั้งที่ โอ้โหเออ เอาไปข้างหน้าเลย อืม เล่นสนุกว่ะคันนี้ แหมเสียดายไม่มีที่เล่นนะฮะ โอ้สร้างฝุ่นสร้างฝุ่น <laughs> โอ้ฮะ โอ้จะใส่ใจโลไปหน่อยนะจะจะสนุกกว่านี้ครับ คือผมเองก็ไม่เคยไปลงสนาม ผมว่าถ้าผมไปบังคับในสนามนี่คงเป็นเด็กน้อยนะครับบังคับไม่เป็นนะ ก็เลยเล่นอยู่ข้างถนนอย่างนี้นะครับ มันมีแต่ถนนกับ ทางเอ่อพวก ลูกรังธรรมดานะครับ ถ้าให้วิ่งเป็นลู่ในแท็กในลู่นี่คง ผมไม่มีปัญญาวิ่งนะครับคงต้องหัดพักใหญ่ อืม เออ โอ้ เออช่วงล่างค่อนข้างดี นี่ผมเซ็ตโช้คหลังไว้แข็งนะ ที่จริงอ่อนแต่วันนี้ได้อีกหน่อย ล่างโช้คหลังไว้แข็งเลย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอ๋อ ผมยังไม่ใส่กาวที่ยางนะครับน่าจะกาวหลุดอะ หรือล้อหลุดวะ อ๋อ ผมเห็น อะไรวะ น่าจะกาวนะครับเอ้ยน่าจะขอบยางหลุด โอเค ข้อเสียของ ไอ้อลูมิเนียมแต่งของ เอช เอส พี นะครับ ไม่รู้เป็นที่ลูกปืนหรือเป็นที่อลูมิเนียมแต่งนะครับ พอใส่ของแต่งไปแล้วเนี่ยล้อมันหลวมได้นะครับ มันอย่างนี้เลยเนี่ยดูดิ เนี่ยเทียบเทียบกับล้อหน้านะ แน่นปึ๊กเลย ทำให้ทรงในการ ทรงในการวิ่งมันไม่สวย เพราะล้อมันหลวมนะฮะ โอ้ยแดดร้อน โอ้ยแดดร้อนแดดร้อน ร้อนเลย ว่าแต่ยางนี่แน่นมากอ่ะนี่ผมไม่ได้ใส่กาวที่ยางนะเนี่ย แน่นมากอ่ะไม่มีหลุดเลยอ่ะ โช้คหน้าค่อนข้างจะดี เพราะโช้คหน้าเป็นของแท้ คือ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูว่า เดี๋ยวจะให้ดูว่าโช้คยุบประมาณไหนนะครับ ยุบแล้วคลายตัวประมาณไหนแล้วมัน ทำให้รถวิ่ง smooth นะครับ ลองจำแล้วลองไปเซตกันดูนะ มันไม่ต้องหนืดมากครับจริงๆโช้คครับ เนี่ยถ้าถ้าล้อหลังไม่มีอาการพับกลับนะครับ รถจะมีอาการสวยกว่านี้นะครับเวลาขับ นี่ล้อหลังมันพับกลับ น่าจะเป็นที่ลูกปืนเทียมนะครับลูกปืนจีน มันไม่ ถ้าจะไม่ผิดมันจะไม่พอดีกับ ไอตัวกระดูกมานะครับ มันจะไม่มันจะหลวมนิดๆมันจะให้ตัวได้หน่อยๆ ร้อนอะ โอ้ <laughs> นี่ครับโช้คหลังแข็งเวลาจำแล้วจะเป็นอย่างนี้ เห็นกันไหมไม่รู้เออจำให้ดูใหม่ นี่ฮะ โช้คหน้ามันอ่อนครับมันก็เลย จำได้สวยนี่หลังแข็งครับหลังแข็งตูดโดดจะโดดอย่างนี้ครับ ถ้าโช้คหลังแข็ง ตูดโดด เนี่ย ตูดโดดเลย คือโช้คหน้ามันไปได้แบบนุ่มๆเลยนะ แต่โช้คหลังไปไม่ได้นะครับเนี่ยเห็นไหม โช้คหน้าไปแบบบาฮาม่าเลย อ่ารถมารถมา มาครับ ได้เห็นได้มาเดี๋ยวไปคุยเรื่องรถกันหน่อยดีกว่า เขย่าดินมีไหมครับ อ่า ไม่มีนะโอเค มา มาดูกันดีกว่าครับว่า เมื่อกี้ เราไปเจออะไรกันบ้างตอนเล่นนะ ถอดกัน ตอนนี้ก็ก็ จะเป็น body อันนี้เลยที่ผมสั่งมาใหม่ ก็มันเป็นตรงรุ่นของรถรุ่นนี้นะครับ พอดีผมได้โครงมาเป็นรถรุ่นนี้นะ ก็สั่ง body ตรงรุ่นมานี่เลย ก็เก่าแล้วแหละค่อนข้างเก่านะครับ ค่อนข้างแบบ มีอายุสิบกว่าปีแล้วนะครับ รถตระกูลนี้ผมว่าสิบกว่า น่าจะสิบกว่าเลยแหละ รุ่นนี้นะครับ body ก็จะทรงเชยๆหน่อยนะ ไฟยังเป็นแบบโบราณเลยไหม ทรงอ้วนๆกลมๆเชยๆนะครับ แต่ผมก็จะอนุรักษ์ไว้ ให้มัน เหมือนเดิมอย่างนี้นะครับ นี่ครับอย่างที่บอกล้อหลังใช่ไหมมีความแบบให้ตัวแบบสูงมาก สูงสูงไปอ่ะ เนี่ยดูสิ มันไม่ควรสูงขนาดนี้นะครับ มันเป็นชุดแต่งที่เป็นอลูมิเนียมนะ ซึ่งจริงๆ ใส่เป็นตัวพลาสติกอ่ะ มันของเดิมแบบล้อหน้าเนี่ยครับ ไม่ใช่ของแต่งอ่ะมันจะแน่นปึกอย่างนี้เลยนะ นี่ครับ ของของแต่งก็เป็นอย่างนี้ ไม่ได้เรื่องเลยฮะ เดี๋ยวคง หากลับของเดิมดีกว่าครับ ขับไม่ดีนะนี่ล้อล้อน็อตล้อน็อตล้อหลวมด้วยนะ พอดีคลายน็อตล้อไว้ ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะ เออน็อตล้อหลวมด้วย โอเคตามนั้น ถอดนี่ก่อน โอ้โห ก็มี นี่เลย อย่างที่บอกช่วงล่าง speed กับมอเตอร์ก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่ครับ สามพันหก เค วี นะ เฮ้ย สามพันเก้า เค วี นะ แต่ เฟือง เฟืองมอเตอร์มันเล็กนะครับ ผมใส่เล็ก ให้รอบมันจัดๆนะ มันจะเล่นสนุก มอเตอร์ก็ไอ้ speed ก็ แปดสิบ แอมป์ ไม่มีอะไรนะ servo ก็เฟืองเหล็กทั่วไป อันนี้ servo ถูกนะครับ servo เฟืองเหล็กถูกๆนะครับ เอ็ม จี ปลอมเนี่ย เอ็ม จี เก้าเก้าห้า ปลอม <laughs> ไม่รู้ของอะไรเป็นของจีนนะครับ ตามนั้น ชุดไฟนี่ตกพันพันหนึ่งนะครับ มาดูเรื่องโช้คกันดีกว่า อย่างที่เห็นนี่ครับ โช้คหลัง โช้คหลังผมตั้งสปริงไว้แข็งเนาะ ตั้งไว้แข็งแล้วก็ดู ดูครับนี่ ข้างหลังผมมีปัญหานะคันนี้ คือกดแทบไม่ลงเลย เป็นเพราะว่า เก็บไว้นาน เก็บไว้นานนะครับ แล้วก็ โช้คอะน้ำมันมันรั่ว แล้วก็ผมไม่จำไม่ได้ว่า เขาชุบน้ำมันมายังไงก็ไม่รู้นะ คือเหมือนพลาสติกมันบวมหมดเลยครับ มันฝืดหมดเลยเนี่ย ช่วงหลังอะมันมันแช่อยู่ในน้ำมันนะครับ เหมือนมันอมน้ำมันอยู่อย่างเงี้ย เป็นสิบปีห้าปีได้ประมาณเนี้ย มันทำให้พลาสติกมันบวม ทุกอย่างมันจะฝืดไปหมดเลยครับ ผมเลยตั้งสปริงให้มันแข็งให้มันดีดกลับเห็นไหมมันยังแทบจะไม่ดีดกลับเลยไม่ขยับไง ถ้าตั้งสปริงอ่อนนี่มันแทบจะไม่ขยับเลยนะ ก็เลยทำให้เห็นว่าข้างหลังมันแข็ง อย่างที่เห็นนะครับ มันลุยแล้วมันโดดตูดมันโดดนะครับ นี่ครับอาการมันเป็นเพราะเนี่ย มันกดแทบไม่ลงเลยข้างหลังของผมนะครับ แต่ ข้อดีของช่วงล่างแข็งนะวิ่งความเร็วสูงมันก็ มันก็นิ่งค่อนข้างจะนิ่งเลย แล้วเทียบกับเจ้ากระบะของผมที่ยังไม่ได้เซ็ตนะครับ ตัวนั้นช่วงล่างอ่อนก็วิ่งไม่เป็น หมุนอย่างเดียวเลยครับวิ่งไม่เป็นเลยนี่ขยะยางหลวมๆเนี่ยได้ยินเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนี่คือ พวกข้อต่อมันเนี่ยพลาสติกมันบวมครับ ปีกนกผมต้องเปลี่ยนใหม่ นะครับแล้วก็ไอตัวหัวเนี่ย บวมหมดเลยนะครับแน่นหมดเลย ถ้าถอดออกมานี่มันแบบขยับแทบไม่ได้เลยครับ โอ้โห ดูความหนืด ดูความหนืดของล้อข้างนี้เออข้างนี้ยังพอลื่นนะครับข้างนี้ ดันแทบไม่ขึ้นนะครับลงก็ไม่ค่อยลง ฝืดมาก มาดูข้างหน้านะครับโช้คหน้าเนี่ย ดูความเด้งครับประมาณนี้นะ หนืดเล็กน้อย หนืดไม่เยอะนะครับเนี่ยเล่นเล่นรถจริงๆหนืดไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ แต่พอปล่อยแล้วมันก็พอลงนะครับ พอลงช้ากว่า ที่เราเป็นความกว่าสปริงทั่วไปนิดนึง กว่าสปริงเปล่าๆนะครับเนี่ยดู ตอนยกขึ้นจะช้ามานิดนึง ไม่เยอะนะครับอย่างเงี้ยเล่นสนุกครับ ลุยหินลุยอะไรมันครับโช้คประมาณนี้นะครับ ถ้าหนืดกว่านี้ก็ได้แต่จะกระเด้งกระดอนครับ โช้คมันยังมันยังคายไม่ทันแล้วก็แทกต่อมันก็กลายเป็นเด้ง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 ต่อไปอย่างเงี้ยครับ โช้คมันก็ต้องคายให้ไวนะครับให้ทันนะครับ เวลาโดนหลุมปุ้งไปอย่างเงี้ย เวลามันคายลงอ่ะมันต้องให้ทันเจอหลุมอีกก้อนเจอหินอีกก้อนหนึ่ง โป๊ะไปนะมันต้องทันถ้ามันคายไม่ทันมันมันก็ยังคายอยู่ก็เด้งต่อกันไปต่อไป รถก็จะลอยแทนนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ผมเซ็ต ประมาณนี้จะขึ้นช้ากว่านิดนึงนี่ประมาณนี้เลยอ่ามอไซค์ก็เหมือนกันมอไซค์จริงๆเนี่ย ที่ใช้กันอยู่นะครับเวลาปรับ rebound นะครับนี่จำแบบประมาณนี้แวบเดียว แวบเดียวนุ่มแน่นอนครับจำไว้เลย แวบเดียวเนี่ย จะช้ากว่ามือเนี่ยเรากดลงไปแล้วเอามือขึ้นมาให้มันตามมือเรามาเกือบทันมือเรานะครับแต่ถ้าไม่มีน้ำมันเลยมันจะอีกแบบนึงเลยนะมันจะเด้งดึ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 งนะครับนี่มันจึงแล้วหยุดนะครับ นี่ครับ เนี่ยประมาณนี้ ลองดูทั้งคันอย่างนี้นะ นะ คือไอเนี่ยข้างหน้ามันลงไปถึงพื้นเลยนะครับแล้วก็เด้งขึ้นมาแล้วก็หยุดแต่ข้างหลังเนี่ย ไม่ลงนะครับไม่ลงเราก็หยุดอย่างนี้ไม่ดีนะครับไม่ลงเราก็ไม่หยุดด้วย นี่เนี่ยลงก็ไม่ขึ้นเลย ข้างหลังนี่ไม่ได้เรื่องนะ ข้างหน้าใช้ได้อยู่ครับ ก็เดี๋ยวจะมีที่อัปเกรดก็คือเนี่ยแหละปีกนก คือผมลองแยงรูแยงแล้วไม่ work ครับ สรุปแล้วต้องเปลี่ยนปีกนกใหม่คือเสียมันบวมพลาสติกมันบวม บวมแล้วมันเสียเลยมันแข็งตัวไปเลย ข้างหน้าไม่เป็นไรนะฮะ เนี่ยพอยิ่งปรับสปริงอ่อนนะไม่ขึ้นเลยครับผมถึงปรับสปริงแข็งไว้ให้มันช่วยดันหน่อย แต่ก็ไม่ work นะเล่นไม่ค่อย work เท่าไหร่ก็รู้อาการเลยเล่นแล้ว มันมีอาการที่มันผิดปกติ โอ้โหกดไม่ลงเลยเพราะแข็งหน่อย โอ้นี่ เทียบข้างหน้าเออเนี่ยต้องนุ่มๆอย่างนี้ครับรถเล่นลุยทางฝุ่นนะ ต้องนุ่มๆทางเรียบก็อีกทรงนึงนะอาจจะแข็งกว่านี้ได้อีกนะครับทางเรียบ แต่ทางฝุ่นต้องประมาณนี้เลย ถึงจะเล่นสนุก ลุยมันนะครับ โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละก็คงประมาณนี้นะครับ เออ ก็มีล้อใหม่เนาะที่ผมสั่งมา ล้อชุดนี้นะครับ ก็โอ้สวยอยู่สั่งแม่งสีเขียวเลยไม่มีหินติด ก็ถือว่าใช้ได้นะนี่ผมยังไม่ได้ไม่ได้แปะกาวนะเห็นไหมเนี่ยยางมันแน่นมากยางแน่นมากนะครับ ยางแน่นมากแล้วความกว้างก็สวยเลยพอดีกับรถมากเข้าเซ็ตเลยอะ แบบเข้าเซ็ตมากอะ โอเค แล้ว body ผมเจาะเองเมื่อคืนก็ ถอยหลังนะเจาะถอยหลังลั่นออกมาหน่อยนึง จริงๆมันต้องอยู่ประมาณนี้นะความสูง body นะ นี่ประมาณนี้เลย แต่ด้วยความที่ว่าเจ้าของเก่าอ่ะเขาตัดเสานี้ออกไปแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้สั่งเสามาใหม่นะก็เลยต้องโหลด body ลงไป โหลด body ลงไปก็จะต้องถอยหลัง body นิดนึง นะครับ นี่ครับ แล้วก็ปาดข้างหน้าออกนิดนึงให้เข้าไปตรงโดนหม้อน้ำเลย นะแบบนี้ ข้างหลังก็ ก็ต้องถอยไปนิดนึงให้กันชนเข้าไปหุบไปใน body นิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับก็ดู center ล้อแล้วก็ยังพอได้นะครับ ก็เลย เล่นอย่างนี้แหละ เราไม่อยากไปซื้อเสาเพิ่มแล้ว ขี้เกียจมานั่งรออะไรเป็นอาทิตย์เป็นเดือนอีกนะ แล้ว body ที่ส่งมาจากจีนเนี่ย คือสั่งมาน่าจะเป็นเดือนนะกว่าจะได้นะเกือบเดือน ดูดิ โดยคือ มาตอนแรกคือยับเลยนะครับโดนเหมือนแบบเขาไม่ได้ห่อใส่กล่องมาร้านนี้แบบส่งแบบห่อพลาสติกธรรมดาถุงพลาสติกอ่ะ เออแม่งโดนกดทับมาไม่แตกไม่หักก็บุญละ คือ ข้อดีของไอ้ HSP นะครับ ไม่รู้เขา โรงงานเขามีกี่ที่นะหรือโรงงานเดียวนะ คือพลาสติกของเขาอ่ะต่อให้เป็นอะไหล่เป็นอะไรเขาจะเหนียวครับเนี่ย เหนียวหมดเลยนะเนี่ยอันนี้ที่ผมรอยขาวๆนี่คือผมดัดกลับแล้วตอนแรกมันบานแบบผิดรูปเลยอะ ดัดกลับจนขาวเลยเนี่ย ไม่ได้เอาอะไรไดร้อนอะไรเป่านะครับดัดมือเปล่าๆอย่างเงี้ยเนี่ย กดกดกดนะ มันก็เป็นรอยขาวๆแต่มันก็เหนียวดี มันยังไม่กรอบนะครับพลาสติกมันยังไม่กรอบ คือพลาสติกข้างหน้าเนี่ยเขาจะเหนียวอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าอย่างปีกนกเนี่ย ข้างหลังเนี่ยมันแข็งแล้วครับ เราจะจับเราดูรู้เลยคือมันมันลั่นก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยนะครับ คือมันหมดสภาพแบบเนี้ย มันต้องเหนียวเหนียวอย่างข้างหน้านี่ครับเหนียวเหนียวอย่างนี้นะ ปีกนกเขาจะเหนียว body บิดไว้เนี่ยไม่บิดเนาะ อืมโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับกับเจ้าคันนี้ ก็ใช้เวลาประกอบ หลายปีอยู่พอดีจริงๆก็ไม่ใช่อะไรหรอกก็แค่เพิ่งจะมา คิดจะประกอบ สั่ง body ซื้อโครงมานานแล้ว แต่ body เนี่ยเพิ่งมาสั่งนะครับ ประกอบเสร็จก็ได้วิ่งสนุกดีนะ ผมจะเก็บทรงนี้ไว้ผมอยากได้ทรงนี้นะแต่เดี๋ยวอนาคตจะจะซื้อเป็นรถ short cross เนี่ยเขาเรียกว่ารถ short cross เนี่ย เออเป็น จะเอาแบบแบบสมัยใหม่นะ มาให้ดูกันสักคันนะครับ ก็เล็งไว้แล้วแหละช่วงล่างมันจะอีกแบบนึงเลยนะ แล้วอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะวิ่งเป็นยังไงนะตั้งแต่ราคา กลางๆแล้วก็ราคาหลักหมื่นต้นๆนะครับ เดี๋ยวจะหามาแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูนะ ว่า ไอ้รถสิบปีคันนี้มันจะพอสู้ได้ไหมนะ โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย